กีฬาจังหวัดปัตตานีและหมายเลข 124 ครับจรัสพันธ์บุญมีจากบ้านนักกล้ามพะเยาครับ นักกีฬากลับหลังหันครับ พอครับนักกีฬาหันด้านข้างครับความสมบูรณ์นะครับของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านข้างครับ side tricep flex Back lat spread flex ขอครับ ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านข้างนะครับ side tricep flex ขอครับกล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขานะครับ abdominal and thighs up ครับขอครับ นี่คือรอบคัดเลือกนะครับในรุ่นแรกสำหรับวันนี้นะครับเพาะกายชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 65 กิโลกรัมครับนักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินและแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขวามือนะครับหันขวาเดินลงเวทีนะครับ